สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางศรัทธา วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่ปรากฏการณ์ที่กำลังทำให้ทั้งวงการผ้าเหลือง และโลกออนไลน์ต้องสะเทือน ใช่ครับ ผ้าเหลืองไปปะทะกับไมโครโฟน โลกศาสนามันเริ่มแปลกๆแล้ว เมื่อก่อนพระเทศสอนธรรมะ แต่เดี๋ยวนี้พระเทศสอนดราม่า เราคงได้ยินเรื่องราวของพระนักเทศน์ผู้ทรงภูมิรู้ แต่พักหลังกลับกลายร่างเป็นพระนักวิจารณ์ ที่วิจารณ์ไม่ใช่ธรรมะ แต่เป็นคน ไม่ว่าจะเป็นคุณไพรวันหรือแพรรี่ ผู้กลายร่างจากผ้าเหลืองสู่แสงสี อาจารย์เบียร์ปิยวัฒน์ผู้ชอบตั้งคำถาม หรืออาจารย์จตุรงค์จงอาสา ผู้ไม่ยอมให้ใครมาแตะศาสนา คำถามก็คือ นี่มันกิจของสงฆ์หรือกิจของสมรภูมิโซเชียลกันแน่ พระที่เคยถูกสอนให้ละวาจาส่อเสียด วันนี้กลับหยิบไมค์ขึ้นมาฟาดฟันคนอื่นอย่างเปิดเผยในโลกออนไลน์ นี่คือธรรมะติดอาวุธ หรือเป็นเพียงแค่การตลาดเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ ย้อนกลับไป พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พูดจริง พูดอ่อนโยน พูดมีประโยชน์ และพูดถูกการ แต่โลกยุคนี้กลับได้ยินพระพูดเหมือนนักโต้วาทีออนไลน์มากกว่า พระนักปฏิบัติน่าขำตรงที่แทนที่พระจะดับไฟ กลายเป็นพระเองนี่แหละครับ ที่เติมเชื้อไฟลงไปอีก แต่แน่นอนครับ สังคมก็มีสองมุม มุมหนึ่งบอกว่า นี่คือพระนักปกป้องธรรมะ ใครบิดเบือน ศาสนาเสียหาย ก็ต้องออกมาจัดให้แรงๆ เหมือนเป็นฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรม อีกมุมหนึ่งบอกว่า พระควรปกป้องศาสนาด้วยปัญญาและเมตตา ไม่ใช่ปกป้องด้วยการฟาดจนคนรู้สึกถูกเหยียบย่ำ หรือยิ่งทำให้ศาสนาดูเป็นของล้าสมัย แล้วฆราวาสอย่างเราๆควรทำยังไงครับ สิ่งที่สื่อและสังคมกำลังทำก็คือ สะท้อนให้เห็นว่าพระบางรูปวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้สอน แต่บางครั้งก็กลายเป็นผู้สร้างปัญหาเสียเอง เราเลยต้องมาตั้งคำถามกันว่า ถ้าไม่ติพระที่ทำไม่ดี ศาสนาจะเหลืออะไร และถ้าไม่เปิดเผยความจริง ศาสนาจะถูกบิดเบือนโดยใคร แต่ที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่เส้นทางศรัทธาอยากฝากไว้ก็คือ อย่าให้พฤติกรรมของบุคคลมาบดบังพระธรรม เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์เกินกว่าที่ใครจะทำให้เสื่อมได้ ฆราวาสควรศรัทธาในหลักธรรม ไม่ใช่ตัวบุคคล ควรสนับสนุนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่พระที่ดังเพราะดราม่า และควรเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ศึกษาปฏิบัติแล้วใช้ธรรมะเป็นเกราะใจ เพราะสุดท้ายแล้วการปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่การหาใครผิดใครถูก แต่คือการที่เราทุกคนช่วยกันรักษาแก่นแท้ของธรรมะ ให้กลับมามีคุณค่าเหมือนเดิม เส้นทางศรัทธาไม่ได้เข้าข้างใครครับ แต่เราอยากเห็นพุทธศาสนากลับมางดงาม ไม่ใช่เวทีดราม่าออนไลน์ ศาสนาไม่เคยเสื่อมเพราะคนด่า แต่เสื่อมเพราะคนทำไม่ดี แล้วไม่มีใครกล้าพูดต่างหาก ก่อนที่เราจะไปถึงการวิเคราะห์ประเด็นร้อนนะครับ เรามาทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้กันก่อนครับ และบุคคลที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือ พระมหาอุเทนสิริสาโร ท่านเป็นใคร มีบทบาทอย่างไรในพระพุทธศาสนา และอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านก้าวเข้าสู่สมรภูมิออนไลน์แห่งนี้ พระมหาอุเทนสิริสาโร ท่านเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นเพเดิมเป็นผู้ที่มีความสนใจและศรัทธาในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เยาวกาล ท่านได้บรรพชาอุปสมบท และมุ่งมั่นศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง จนกระทั่งสำเร็จเปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งเป็นคุณวุฒิสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความแตกฉานในพระไตรปิฎก ความรู้ภาษาบาลี และความลึกซึ้งในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพระมหาปรริญญาเป็นปราชญ์ทางธรรมที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน ด้วยภูมิรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้งนี้ทำให้ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโท และมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยตลอด ท่านเป็นพระนักเทศน์ที่มีลีลาโดดเด่น มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่ติดตามฟังธรรม และท่านก็เคยมีชื่อเสียงในฐานะ พระนักปราบผีในช่วงหนึ่ง ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างพอสมควรครับ
บทบาทของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเทศสอนในวัดเท่านั้น แต่ท่านยังเป็นผู้ที่มีความสนใจในการใช้สื่อสมัยใหม่เพื่อเผยแผ่ธรรมะ ท่านได้สร้างช่องทางออนไลน์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เพื่อให้เข้าถึงสาธุชนในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาพิจารณาครับว่า ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมาก พระสงฆ์เองก็ต้องปรับตัว เพื่อให้ธรรมะยังคงเข้าถึงผู้คนได้ จุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนที่ทำให้ท่านกลับมาเป็นที่พูดถึงในวงกว้างอีกครั้ง เกิดขึ้นเมื่อท่านได้ออกมาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะหลายท่านอย่างหนักหน่วง สิ่งที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์นั้นส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการแสดงออกหรือความคิดเห็นของบุคคลเหล่านั้น ที่ท่านมองว่าไม่เหมาะสม ไม่ถูกต้อง หรือเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา ลองมาดูประเด็นหลักๆ ที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมานะครับ ประเด็นกับคุณไพรวรรณวรรณบุตร หรือแพรรี่ หลายท่านคงทราบดีว่าคุณไพรวรรณเคยเป็นพระมหาไพรวรรณก่อนที่จะลาสิกขาออกมา ท่านเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคโซเชียลมีเดีย มีลีลาการเทศน์ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ แต่หลังจากลาสิกขา ท่านก็มีการแสดงออกทางเพศสภาพอย่างเปิดเผย การใช้ชีวิตในแบบฆราวาส และการวิพากษ์วิจารณ์วงการสงฆ์อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งพระมหาอุเทนมองว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ ประเด็นกับอาจารย์เบียร์ปิยวัฒน์ อาจารย์เบียร์เป็นนักวิชาการด้านภาษาและวรรณคดี และมักจะออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นทางสังคมและศาสนาอย่างมีเหตุผล และหลักวิชาการอยู่เสมอ พระมหาอุเทนได้ออกมาตำหนิอาจารย์เบียร์ในประเด็นที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ หรือตีความหลักธรรมบางอย่าง รวมถึงการตั้งคำถามต่อประเพณีปฏิบัติบางอย่างในพุทธศาสนา ซึ่งพระมหาอุเทนมองว่าเป็นการบิดเบือนหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ประเด็นกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา อาจารย์จตุรงค์เป็นอีกหนึ่งนักวิชาการที่มักจะออกมาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์วงการสงฆ์ในประเด็นที่ความไม่ชอบมาพากลต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปศาสนา ซึ่งหลายครั้งก็ไปกระทบกระทั่งกับพระสงฆ์หรือองค์กรสงฆ์บางส่วน พระมหาอุเทนได้ออกมาตำหนิอาจารย์จตุรงค์ในประเด็นที่ท่านมองว่าเป็นการโจมตีศาสนาหรือสร้างความเสียหายให้กับคณะสงฆ์ การวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เกิดขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ของท่าน มีทั้งการไลฟ์สด การโพสต์ข้อความ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก และเนื้อหาที่ค่อนข้างแรง ทำให้เกิดการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากครับ คำถามแรกที่เราควรจะตั้งขึ้นมาก็คือ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังการออกมาเคลื่อนไหวของพระมหาอุเทนในครั้งนี้ ท่านมองเห็นอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาปกป้อง หรือชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่ท่านคิดว่าไม่ถูกต้อง ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ทรงภูมิรู้ทางธรรมะ การตัดสินใจออกมาแสดงบทบาทเช่นนี้ ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนครับ กลับมาสู่เส้นทางศรัทธากันต่อครับ ในช่วงที่สองนี้ เราจะมาผ่าประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เพื่อวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมของสิ่งที่พระมหาอุเทนได้กระทำในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงสมณสารูปครับ ลองย้อนกลับไปในอดีตครับ บทบาทของพระสงฆ์ในสังคมไทยนั้นชัดเจน พระท่านเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะ เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นผู้ปฏิบัติศีลธรรมอันดีงาม แต่ในยุคปัจจุบันยุคที่เรียกว่ายุค สี่จุดศูนย์ หรือยุคดิจิตอล ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยโลกออนไลน์ บทบาทเหล่านี้กำลังถูกท้าทาย และถูกปรับเปลี่ยนไป ประเด็นที่หนึ่ง สิทธิในการแสดงออกของพระสงฆ์ versus กับขอบเขตของสมณสารูป แน่นอนครับว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น พระสงฆ์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งย่อมมีสิทธิเช่นกัน แต่คำถามคือ ขอบเขตของการแสดงออกนั้นอยู่ตรงไหน และเมื่ออยู่ในสถานะพระภิกษุสงฆ์ที่มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ มีวินัยสงฆ์ที่ต้องรักษา มีภาพลักษณ์ที่ต้องดำรงไว้ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับฆราวาส การแสดงออกนั้นควรจะมีข้อจำกัดหรือมีความแตกต่างจากฆราวาสหรือไม่ มุมมองที่สนับสนุนว่าเหมาะสม ผู้ที่สนับสนุนอาจมองว่าพระมหาอุเทนกำลังทำหน้าที่ธรรมานุรักษ์ คือการปกป้องรักษาพระธรรมวินัย ท่านมองเห็นว่ามีการบิดเบือน มีการทำลายศาสนา ท่านจึงต้องออกมาปกป้อง สั่งสอน ชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาด ซึ่งเป็นหน้าที่ของสงฆ์ที่ควรทำเพื่อไม่ให้ศาสนาเสื่อม ท่านใช้ช่องทางที่เข้าถึงคนได้มากที่สุดในยุคนี้ นั่นคือโซเชียลมีเดีย เพื่อให้เสียงของท่านดังไปถึงผู้คน และเป็นการใช้ปัญญาในการจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มุมมองที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม ผู้ที่ตั้งคำถามอาจจะมองว่า แม้จะมีเจตนาที่ดี แต่วิธีการอาจจะไม่เหมาะสม การใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง การตำหนิติเตียนอย่างโจ่งแจ้ง การปะทะคารมกับบุคคลอื่นในโลกออนไลน์ อาจจะขัดกับหลักสัมมาวาจา หรือการพูดจาชอบ ซึ่งเป็นหนึ่งในอริยมรรค พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พูดคำจริง คำอ่อนโยน คำมีประโยชน์ คำที่มาจากเมตตาและคำที่ถูกกาลเทศะ การตำหนิในที่สาธารณะหรือการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นอย่างรุนแรงเช่นนี้ อาจจะเข้าข่ายการพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ หรือพูดที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือไม่
ผมไม่ได้ตัดสินนะครับ แต่เรามาตั้งคำถามร่วมกันคำว่าปกป้องศาสนานั้นควรปกป้องด้วยวิธีใด การปกป้องด้วยการเอาชนะด้วยคารม หรือเอาชนะด้วยเหตุผลและหลักธรรมที่เปี่ยมด้วยเมตตา การตำหนิผู้อื่นอย่างเปิดเผย อาจจะทำให้ผู้ถูกตำหนิเกิดความอับอาย หรือรู้สึกถูกรุกราน และอาจนำไปสู่การตอบโต้ หรือการสร้างความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้น นอกจากนี้การที่พระสงฆ์ลงมาอยู่ในสนามรบของโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึกและการตัดสินที่รวดเร็ว อาจทำให้ความเป็นสงฆ์หรือสมณสารูปของท่านถูกลดทอนลงไป ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์ที่ควรจะเป็นผู้สงบ ผู้มีเมตตา ผู้เป็นที่พึ่งทางใจ อาจจะถูกบดบังด้วยบทบาทของนักโต้วาที หรือผู้พิพากษาไปเสียแทนครับ ประเด็นที่สอง ธรรมะติดอาวุธ หรือธรรมะสร้างสันติ หลายคนมองว่าการที่พระมหาอุเทนออกมาพูดจาตรงไปตรงมาเช่นนี้ เป็นการธรรมะติดอาวุธ คือการใช้หลักธรรมเป็นเครื่องมือในการฟาดฟันกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพื่อให้ธรรมะมีพลังและไม่ถูกทำลาย แต่คำถามคืออาวุธที่ว่านี้สร้างสันติหรือสร้างความแตกแยกกันแน่ ธรรมะในมุมมองดั้งเดิม ธรรมะของพระพุทธเจ้ามุ่งเน้นไปที่การดับทุกข์ การละกิเลส การฝึกฝนจิตใจให้สงบ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้สาวกออกไปทะเลาะวิวาท หรือใช้คำพูดที่รุนแรงเพื่อสั่งสอนผู้อื่น พระองค์ทรงใช้วิธีการอนุศาสน์ คือการชี้แนะอบรมสั่งสอนด้วยเมตตา ด้วยปัญญา และการเป็นแบบอย่างที่ดี
บริบทของสังคมปัจจุบัน ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่า สังคมเต็มไปด้วยความเห็นต่างและความขัดแย้ง การที่พระสงฆ์ลงมาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งเหล่านั้น อาจทำให้บทบาทของท่านในฐานะผู้เชื่อมความสามัคคี หรือผู้ดับไฟความขัดแย้งหมดไป เรากำลังเห็นภาพที่น่าเศร้าคือ พระสงฆ์กำลังต่อสู้กันเอง หรือพระสงฆ์กำลังต่อสู้กับฆราวาสในประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อนและซับซ้อน คำถามคือ ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการต่อสู้ครั้งนี้คือใคร ศาสนาได้ประโยชน์จริงหรือ หรือกลับกลายเป็นว่าทำให้ผู้คนยิ่งห่างไกลจากแก่นแท้ของศาสนามากขึ้น ประเด็นที่ สาม ก่อนชี้โทษผู้อื่น พึงพิจารณาตนเองก่อน พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักธรรมที่สำคัญยิ่งคือ การสำรวจตนเองก่อนที่จะไปตำหนิผู้อื่น พระมหาอุเทนเองก็เป็นผู้ทรงศีล ทรงธรรม แต่การที่ท่านออกมาวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่นอย่างรุนแรงเช่นนี้ ท่านได้พิจารณาอคติ หรือความยึดมั่นในความคิดเห็นของตนเองก่อนแล้วหรือยัง อคติสี่คือฉันทาคติ โทสาคติ โมหคติ ภยาคติ การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลที่เคยมีประวัติกับวงการสงฆ์หรือผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์วงการสงฆ์อยู่บ่อยๆ ครั้ง อาจทำให้พระสงฆ์ผู้ใหญ่บางท่าน เกิดโทสาคติ หรือโมหคติได้โดยไม่รู้ตัวหรือไม่ การมองเห็นโลกธรรมแปดคือ ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ พระมหาอุเทนเองก็อยู่ในโลกธรรมเช่นกัน การที่ท่านได้รับทั้งเสียงสรรเสริญและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ท่านจะสามารถวางใจเป็นอุเบกขาได้หรือไม่ การตอบโต้ในโลกออนไลน์เป็นการแสดงออกถึงการไม่ยึดติดในโลกธรรมได้จริงหรือ กลับมาสู่เส้นทางศรัทธาช่วงสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราได้สำรวจประเด็นร้อนอย่างละเอียดแล้ว ในช่วงนี้เราจะมามองหาทางออกและบทเรียนเชิงบวก ที่เราทุกคนจะได้รับจากกรณีศึกษาของพระมหาอุเทนในครั้งนี้ครับ สิ่งแรกที่ผมอยากชวนทุกท่านทำคือ โยนิโสมนสิการครับ คือการพิจารณาไตร่ตรองอย่างแยบคาย ไม่ด่วนตัดสิน ไม่คล้อยตามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นข่าวจากฝั่งไหนก็ตาม
ประเด็นที่หนึ่ง แยกแยะบุคคลออกจากหลักธรรม นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราในฐานะพุทธศาสนิกชนพึงกระทำครับ อย่าให้พฤติกรรมของบุคคลมาบดบังหลักธรรม ไม่ว่าพระมหาอุเทนจะทำสิ่งใด หรือใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครก็ตาม สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องของบุคคล หรือพฤติกรรมส่วนบุคคล เราต้องไม่นำเอาพฤติกรรมเหล่านั้นมาตัดสินพระธรรมวินัย หรือพระพุทธศาสนาทั้งหมด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นบริสุทธิ์และเป็นสัจธรรมที่ยังคงมีคุณค่าเสมอ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของใคร ศรัทธาควรตั้งอยู่บนปัญญา ไม่ใช่อารมณ์ การที่เราชื่นชมพระรูปใด หรือไม่ชอบพระรูปใดก็ตาม ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของการพิจารณาด้วยเหตุผล และหลักธรรม ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกส่วนตัว หรือการถูกชักจูงด้วยกระแสสังคม เราควรศรัทธาในธรรมะ ไม่ใช่ศรัทธาในตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว เพราะบุคคลย่อมมีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดี มีทั้งถูกและผิด ประเด็นที่สอง บทบาทของฆราวาส การมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในเมื่อพระสงฆ์เองก็มีความเป็นมนุษย์ มีจุดแข็ง จุดอ่อน เราในฐานะฆราวาสควรมีส่วนร่วมในการธำรงรักษาพระศาสนาอย่างไร การเสนอแนะด้วยความเคารพ หากเราเห็นว่ามีสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมในวงการสงฆ์ การแสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ ควรทำด้วยความเคารพ ด้วยเจตนาที่ดี และด้วยภาษาที่สุภาพ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่การตำหนิหรือโจมตีที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง การสนับสนุนพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างแท้จริง จะเป็นแรงผลักดันให้วงการสงฆ์กลับมาเข้มแข็ง และเป็นที่พึ่งของสังคมได้อีกครั้ง การศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราเองก็ศึกษาพระธรรมและนำมาปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ด้วยปัญญาของเราเอง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่สำคัญยิ่งครับ คือการมองโลกด้วยเมตตาและปัญญา ในสถานการณ์เช่นนี้ การที่เราจะสามารถผ่านพ้นความสับสนไปได้ คือการที่เราหยุดพักความรู้สึกไม่พอใจ ความโกรธเคือง และหันกลับมามองด้วยสายตาแห่งเมตตา เมตตาต่อพระมหาอุเทน ท่านเองก็อาจจะมีเจตนาที่ดี อยากปกป้องศาสนา แต่อาจจะเลือกใช้วิธีการที่ยังไม่เหมาะสมนัก หรือถูกครอบงำด้วยอารมณ์ เราควรแผ่เมตตาให้กับท่าน ให้ท่านได้มีสติและปัญญาในการใช้ชีวิตสมณเพศต่อไป เมตตาต่อผู้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นแพรรี่ อาจารย์เบียร์ หรืออาจารย์จตุรงค์ พวกเขาเองก็เป็นมนุษย์ มีสิทธิ์ที่จะคิดและแสดงออก เราควรแผ่เมตตาให้พวกเขาเช่นกัน ให้พวกเขามีความสุขปราศจากความทุกข์ เมตตาต่อตนเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือการแผ่เมตตากับตัวเราเอง ไม่ให้ตัวเราไปยึดติดกับความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความขัดแย้งเหล่านี้ ให้ใจเราสงบและเป็นกลาง และสุดท้าย สิ่งที่เส้นทางศรัทธาอยากจะเน้นย้ำอยู่เสมอคือ การกลับมาสู่อริยมรรคมีองค์แปดครับ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด พระสงฆ์หรือฆราวาส การพูดจาด้วยความจริง ด้วยความอ่อนโยน ด้วยประโยชน์ และด้วยความเมตตา คือหัวใจสำคัญของการสร้างสันติสุข สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การกระทำของเราไม่ควรเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ควรเป็นการกระทำที่สร้างสรรค์และนำไปสู่สิ่งที่ดีงาม ในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างทางความคิด การใช้หลักธรรมเหล่านี้จะเป็นดั่งเข็มทิศนำทางให้เราไม่หลงทางในวังวนของความขัดแย้ง และอารมณ์ความรู้สึกครับ ท้ายที่สุดแล้ว เส้นทางศรัทธาไม่ได้อยู่ที่การค้นหาคนผิด หรือคนถูกในกรณีเหล่านี้ แต่อยู่ที่ว่าเราแต่ละคนจะสามารถนำบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างไร เพื่อให้เราเป็นผู้มีสติ มีปัญญา และดำเนินชีวิตบนเส้นทางแห่งความดีงามอย่างแท้จริงครับ วันนี้เส้นทางศรัทธาต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและร่วมกันใคร่ครวญประเด็นสำคัญนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และข้อคิดดีๆ กลับไปครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ สวัสดีครับ